สวัสดีค่ะ ดิฉันดรพลอยนะคะ เจ้าของโครงการบ้านไร่พลอยตะวันนะคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังยืนอยู่ตรงริมสระน้ำของโครงการบ้านไร่พลอยตะวันนะคะ ซึ่งจะทำบ้านพักผ่อนนะคะ บ้านริมน้ำเพียงเก้าหลังเท่านั้นนะคะ ท่านที่สนใจก็มาจับจองพูดคุยกันได้นะคะ ในราคาและก็แบบบ้านนะคะ เรามีเก้าล็อกเท่านั้นนะคะ จะอยู่กับธรรมชาติบ้านริมน้ำนะคะ ในบรรยากาศสวยๆในบ้านไร่พลอยตะวัน ซึ่งมีเนื้อที่กว่า แปดสิบ ไร่นะคะ ท่านได้เดินชมธรรมชาติชิลๆกับธรรมชาติที่ สดสวยของเรานะคะ แล้วก็มีโอโซนดีๆ ระดับเจ็ดนะคะ ของเราไม่ไม่ไกลจากวังน้ำเขียวนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองโคราชนะคะค่ะก็ถ้าสนใจบ้านริมน้ำนะคะ ก็ติดต่อคุณพลอยนะคะ ขอชมผังที่ดิน ขอชมแบบบ้านแล้วก็ราคานะคะ สามารถที่จะผ่อนคุยกับโครงการได้นะคะ ถ้าสนใจโครงการเราก็ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ค่ะ แล้วพบกันกับคุณพลอยที่บ้านไร่พลอยตะวันนะคะ สวัสดีค่ะ